สวัสดีครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกคนนะครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับของหมอลำครับ มื้อนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ก็จะมีข่าวสารเกี่ยวกับน้องเพลงพิมรดาอ่าอยู่ในวงแสงอ่าหมอลำแพรวพราวแสงทองนะครับ เจ้าของผลงานเพลงดังหอยใจบั้งไฟแสนนะครับ สามสิบสอง ล้านวิว จะเป็นบทสัมภาษณ์ของน้องเพลงนะครับ ที่มีสื่อใหญ่ เพิ่นได้สัมภาษณ์น้อง อ่าสัมภาษณ์แบบว่านักข่าวก็ถามตรงนะ ถามบอกว่า เลือกผิดชีวิตเปลี่ยนหรือเปล่า อ่า เลือกผิดชีวิตเปลี่ยนไหม น้องเพลงตอบแบบนี้ครับ น้องเพลงตอบแบบนี้ ผมสิมาบอกสู่ฟังนะครับอ่ะหลังจากที่น้องเสร็จงานจบงานเนาะกับทางวงแพรวพราวแสงทองกับมีนักข่าวได้เขาไปสัมภาษณ์นะครับผม ผมจะเปิดคลิปให้ฟังบทสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องดราม่าต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องโพสต์ด้วย ที่น้องได้เคลื่อนไหวล่าสุดนะครับ ที่ได้โพสต์ถึงแม่แพรวพ่อบิ๊กแม่ยุ้ยอย่างสินะครับ ได้โพสต์ถึงประเด็นตรงนี้น้องก็ได้ออกมาตอบ แล้วก็จะมีประเด็นเปรียบเทียบด้วยนะครับ ระหว่างเสียงน้องกับคนที่เอาเพลงของน้องไป cover อ่าว่าคนอื่นน่ะเสียงดีกว่าน้องหรือเปล่า ไปฟังน้องตอบคำถามนะครับ ขออนุญาตคลิปนะครับ จากช่อง Lady Society นะครับผม ขออนุญาตเปิดคลิปนะครับ
ไม่ค่ะ เป็น feel ที่แบบอยู่ดีก็อยากโพสต์อยากบอกความในใจค่ะ ไม่มีอะไรไม่ไม่มีอะไรกับใคร
อันนี้ อันนี้คือประเด็นที่คนถามว่าเกี่ยวกับเรื่องโพสต์นะครับ
ไม่ไม่ไม่ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้เป็น feel แบบว่าอยากระบายอยากแค่ว่าอยากแบบอยากบอกความในใจเล็กๆน้อยๆซื่อๆเอาง่ายๆก็คือคิดฮอดเฮียน
เออคิดถึงบ้าน
<laughs> คิดถึงบ้านค่ะ
ความสุขของเราที่เรามาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมลูก
แม่นค่ะ คิดถึงบ้าน
แล้วจริงๆแล้วเหมือนอย่างเราบอกว่าเราเห็นทุกคอมเมนต์ที่คนมาคอมเมนต์ด่าคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยเราเก็บเขาเรียกว่าเก็บความรู้สึกตรงนั้นยังไงบ้างลูก
หนูก็รู้ว่าหนูสิตอบแบบไหนแต่ว่า คือมันก็เก็บเข้ามาในใจค่ะ คือคำไหนที่มันเป็นอีหลีหนูก็เอามาแบบก็เอามามองเบิ่งว่ามันมันมันเป็นความจริงบ่แต่ว่าอันไหนที่ว่าเป็นความจริงหนูก็มองข้ามผ่านข้ามผ่านไป กับเพิ่นสิเม่นก็ให้เพิ่นเม่นเลยค่ะหนูก็บ่รู้จะว่าจั่งใดแม่นค่ะ
จริงๆตั้งแต่มันเกิดเรื่องมาเรื่องราวของทางผู้ใหญ่มาเราเองก็โดนไปด้วยมันเป็นยังไงบ้างความรู้สึกณเวลานี้ก็ยังโดน
หนูบ่รู้ว่าจั่งใดแต่ว่าตอนนี้ก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด คือเลือกมาอยู่กับแม่แพรแล้วก็ต้องแบบทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะการร้องเพลงให้แฟนคลับมีความสุขอยู่หน้าเวทีทำให้แฟนคลับมีความสุขไปกับเราค่ะแค่นี้
อืม
เออแบบว่าเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนหรือเปล่า
อ่า นี่นะครับ เป็นคำถามเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนหรือเปล่า
บ่รู้ว่าจะตอบเลยค่ะบ่ขอตอบดีกว่า เพราะว่าเราเลือกแล้วแม่นค่ะก็ยังรู้ว่าล่ะเอาความสบายใจทำงานสบายใจ
อืม
ค่ะ
จริงๆแล้วเราเขาเรียกว่าอะไรนะพอ ความรู้สึกของเราเป็นยังไงบ้างพอคนที่เราเลือกที่จะอยู่กับแม่แพรวเนี่ยปุ๊บเราก็จะโดนกระแสเข้ามาตลอดเลยอย่างเงี้ย
ตัวตองไว้ยังไง <laughs> มันไม่มีคำตอบหรอกค่ะพี่คือหนูมาอยู่กับแม่แพรวก็เพราะว่า ความเคยชินความคุ้นเคย แล้วก็หนูแต่เครื่องที่หนูบอกเลยค่ะ มาตรงนี้อยากออกงานทุกวันอยากเป็นหมอลำอยากแบบเรามาแบบคุ้นเคยที่อยู่หมองนี้ป่ะค่ะแล้วก็ไม่ได้อยากแยกไปไหน
ไม่อยากให้มีใครไปไป
เพราะว่าอยุเซกับฮักคือเก่าละค่ะเพราะเป็นอีหยังก็คือเก่าก็เหมือนเดิมทุกอย่าง
เมื่อกี้เห็นบนเวทีก็ขอบคุณพ่อบิ๊กบนเวทีด้วย
เนี่ยค่ะ แต่ปกติทุกอย่างแหละค่ะพี่เพราะไม่อย่างแม่
อ่ะเอาเอาตรงนี้ก่อนนะครับ คำถามนักข่าวถามบอกว่า เลือกผิดชีวิตเปลี่ยนหรือเปล่า น้องบอกว่า น้องตัดสินใจแล้ว น้องเลือกแล้ว แล้วน้องก็ย้ำตลอดว่าน้องอยากเป็นหมอลำ แล้วอีกคำหนึ่งน้องบอกว่าน้องอยากออกงานทุกมื้อ แล้วน้องก็ไม่อยากจะจากวงแพรวพราวแสงทองไปไหน อ่า แต่พูดถึงในความที่ฮักพ่อบิ๊กก็ยังฮักคือเก่า ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมน้องบอกไว้แบบนี้นะครับ อ่ะ ฟังต่อไปนะครับ
ใจบ้างคะดูคอมเมนต์ดู
เออ
เจ็บใจบ้างไหม
อะไรอย่างเงี้ยเรา
ก็ไม่เป็นไรค่ะ ดูถูกกันแค่ให้ดีให้ดีก็เก่าทำให้ดีกว่าเดิม
แต่ถ้าย้อนกลับไปก็คือยังจะเลือกแม่แพรวเหมือนเดิม
ก็เลือกเหมือนเดิม
อ่า นี่นะครับ คำถามนี้ถามว่าถ้าย้อนกลับไปได้ก็ยังเลือกแม่แพรวเหมือนเดิมไหมนักข่าวถามนะครับน้องเพลงบอกว่าเลือกเหมือนเดิมค่ะ ฟังต่อครับ
support เรายังไงบ้างลูกทุกวันนี้
ก็ support มาโดยตลอดนะคะดีตลอดให้กำลังใจลูกเวลาทำงานเหนื่อยๆเวลาทำงานเหนื่อยๆก็ให้กำลังใจตลอดสู้ๆนะลูกไอ้แค่เป็นคนที่บ่บอกรู้เลยค่ะเป็นคนที่ไม่ไม่ไม่พูดแต่ว่าแบบก็ให้กำลังใจก่อนให้กำลังใจแค่นั้นหนูก็รู้แล้วว่าไอ้แพ้วหักแล้วก็ยังเมตตาแล้วก็ยังเอ็นดูหนูคือเก่าค่ะ
เหมือนทุกวันนี้เราก็โตขึ้นใส่ชุดแม่แพรวได้แล้วด้วย
<laughs> ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะชุดแม่แพรวชอบไหมคะ
มักค่ะมักแบบนั้นนั่น
แบบเราเปลี่ยนเหมือนเราก็เปลี่ยนตัวเองให้ดูแบบเป็นหมอลำยิ่งขึ้นเป็นแบบ entertain มากขึ้น
ตั้งแต่หนูของมาเนาะค่ะหนูก็เป็นเด็กน่ารักใสๆใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวมาเป็นแบบศิลปินเนี่ยมาเป็นหมอลำแบบนี้แล้วก็ต้องมีการพัฒนาต้องมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นเพราะว่าเราเลือกในสายอาชีพนี้แล้วเป็นหมอลำเป็นนักร้องหมอลำซิ่งมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาพัฒนาเข้าไปค่ะอายุมันก็แบบมันอายุมันไม่ได้ลดลงนะคะอายุมันเพิ่มขึ้นสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อืม ครับ
มันก็ต้องมีการพัฒนาเปลี่ยนสูตรเปลี่ยนหยังไปเรื่อยๆ
ได้รับคำชมจากแฟนคลับเยอะไหมคะกับการเปลี่ยนแปลง
คำชมคำชมกะหลายค่ะคำตีกะหลาย
อืมครับ
มุมมองคนเรามันต่างกันเนาะพี่ต่างกันแมนค่ะ
ก็ ทำใจไปแล้วเนาะว่ามันต้องมีบ้าง
กับก็ได้เก็บมาใส่ใจหรอกค่ะเพราะว่าคนหักกะหลายให้การคนสร้างกะหลายแต่ว่า
<laughs>
ใจใจก็คือครอบครัวเรามาเพื่อเพื่อครอบครัวมาหาเงินเพื่อครอบครัวแค่นั้นค่ะ
อ่ะเป็นยังไงบ้างถามถึงครอบครัวนิดนึง
อ่ะ
ก็
บ้านเสร็จหรือยังลูก
บ้านเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วกำลังจะ หาเวลาขึ้นบ้านใหม่ค่ะ
อ่ะ บ้านก็เสร็จแล้วกำลังจะหาเวลาขึ้นบ้านใหม่
เท่าไหร่ ไปเท่าไหร่ได้นับไหม
หลายค่ะหลายอยู่
กี่หลักคะกี่หลักเจ็ดไหมถึงล้านไหม
อ่าเราถือว่าเราเก่งไหมเราอยากเราอยากบอกตัวเองว่าไงบ้างที่วันเนี้ยเรา
<laughs> จะเฮ็ดดีไปก็นี่ไปค่ะ ขอบคุณบ้านพักขอบ
จะจะเร็วๆนี้ไหมความฝัน
ยัง <laughs> อีกปีสองปีสามปีพุ่นละค่ะ
แล้วนอกจากนี้บ้านหลังที่สอง
ขอบคุณใน เสียงเขาก็คือเสียงเขา
อ่านี่นะครับ
แต่แล้วแต่มุมมองแต่ละคนที่ถูกใจก็ยังมี
แบบนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ย อ่ะโอเคอีกประเด็นหนึ่ง
ประเด็นหนึ่ง
มีคนแบบว่าเปรียบเทียบคนบางเพราะกับต้นฉบับนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ย
แมนค่ะหนูอยากจะบอกว่าเสียงแต่ละคนก็คือกัน แต่ว่า เอกลักษณ์ไม่เหมือนกันหนูก็คือหนู หนูอาจจะร้องบ่ม่วนบ่ถูกใจคนอื่นก็บ่เป็นหยังแต่ว่าคนที่ถูกใจก็ยังมี แม่นค่ะหนูจะบอกว่าเสียงแต่ละคนบ่คือกันเอกลักษณ์แต่ละคนไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ค่ะแล้วแต่มุมมองแต่ละคนน้องหนูก็บ่รู้กัน
เออ
<laughs> บ่รู้ว่ามันจะมองไดค่ะ
เออจริงๆเราเป็นเจ้าของเพลงเรารู้สึกยังไงไหม
ไม่รู้ว่าจะบอกผู้ใดว่าหนูเสียงหนูก็คือเสียงหนูเสียงเขาก็คือเสียงเขา
คิดว่าเขามาเกาะกระแสเราไหมแบบพอมันเกิดเรื่องปุ๊บ เขาถึงมา cover เพลงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะเพราะว่าเพลงนี้มันก็คนรู้จักหลายเนาะค่ะสามสิบสองล้านวิวห้อยแสนแบบให้แสนก็มีคนไป cover หลายก็ไม่ผิดก็ดีใจค่ะที่คนเอาเข้าเพลงหนูไป cover ก็ดีใจค่ะ ดีดีใจที่ยังมีคนชื่นชอบดีใจที่ยังมีคนรักยังมีคนเอาเพลงหนูไปลองต่อๆกันไป
เรางงไหมคะว่ามันมีการเปรียบเทียบอะไรแบบเนี้ย
อะไรค่ะ
แบบงงไหมตกใจไหมว่าอยู่ดีเออมีการเปรียบเทียบ
เอองงไหมตรงนี้ทำไมเขาเปรียบเทียบ
ไม่งงไม่ไม่อะไรเลยค่ะ
หรือว่าเราเห็นบ่อยแล้ว
ไปแล้วอืม
ต่อต่อไปนี้คือเราก็พร้อมรับมือกับดราม่าทั้งหมดที่จะเข้ามา
<laughs> รับมือมานานแล้วค่ะ <laughs> ค่ะ
<laughs> อยู่กับจะอยู่อยู่กับดราม่าอีกนานไหม
ไม่รู้ค่ะแต่ว่าทำหน้าที่ให้ดีสุด
เออ
อ่า
ถามไหมว่าดราม่าจะหมดกี่โมง
อ่ะโอเคครับพี่น้องขอบพระคุณคลิปนะครับจากช่อง Lady Society ด้วยนะครับฝากเข้าไปติดตามด้วยนะครับเพื่อสีลงคลิปไว้หลายๆพี่น้องครับเกี่ยวกับอ่าข่าวบันเทิงเกี่ยวกับวงการหมอลำกันมี่นะครับผมอ่ะเป็นไงพี่น้องครับได้ฟังบทสัมภาษณ์น้องเพลงไปเรื่องแรกๆก็คือเรื่องโพสที่น้องโพสเคลื่อนไหวล่าสุดถึงโพสร่ายยาวถึงพ่อบิ๊กแม่แพรวถึงเรื่องครอบครัวน้องก็บอกว่ามันเป็น feel เป็นอารมณ์ณตรงนั้นที่น้องอยากโพสน้องก็เลยเอามาโพสแล้วก็คิดฮอดบ้านนำ ประเด็นที่สองก็คือนักข่าวถามว่าเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนไหมคิดว่าเลือกผิดไหมที่มาอยู่กับที่เลือกทางเนี้ยทางแพรวพราวเนี่ยน้องบอกว่าน้องเลือกบ่ผิดแล้วถ้าให้น้องกลับไปเลือกใหม่ ถ้าย้อนกลับไปมือนั้นไหมน้องก็สิเลือกแม่แพ้วคือเก่าน้องวางสีครับแล้วก็อีกหนึ่งคำถามก็คือคำถามเรื่องการเปรียบเทียบว่าเป็นอย่างคนที่เอาไปลองเอ๊ะเสียงเพราะกว่าต้นฉบับไหมนั่นไหมน้องบอกว่าแล้วแต่คนมักอ่าคนที่ยังชอบหนูก็ยังมี เนาะพี่น้องเนาะคนที่ยังชอบหนูก็ยังมีและน้องก็ขอบคุณนะครับดีใจที่มีคนเอาเพลงของน้องไปลองอ่าแล้วน้องก็พูดถึงดราม่านะครับว่า นักข่าวถามว่า พร้อมรับมือกับดราม่าตรงนี้ยังไงที่เข้ามาเยอะขนาดนี้น้องบอกว่าโอ้น้องกะทำหน้าที่ของเจ้าของให้ดีที่สุด แล้วก็ปล่อยผ่านดราม่าเพราะว่าน้องบอกว่าน้องตั้งรับมานานแล้ว แล้วน้องก็ยังรับอยู่ตอนนี้อ่านี่แหละครับพี่น้องครับนี่ก็คือข่าวสารเรื่องราวนะครับ ที่มือนี้ทางเพจทางช่องบ่าวโจ้ดีไซน์นำมาฝาก เอฟ ซี แฟนคลับสำหรับคนที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวโจ้ดีไซน์นำด้วยครับ มือนี้ลาไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ